สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER วันนี้นะครับเอา TOYOTA HILUX REVO ปี 2019 มารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมนะครับคันนี้นะครับ TOYOTA HILUX REVO นะครับ Smart Cab นะครับ 2.4 ตัวนี้นะครับเป็นตัว Z Edition ปี 2019 ณ ตอนนี้นะครับเหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองปี 2019 นะครับลดกระหน่ำ summer sale เลยนะครับในช่วงนี้นะครับมาดูว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับมาเริ่มจากกระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นทรงนี้นะครับดำเงานะครับจะมีโครเมียมนะครับรอบตัวนี้นะครับสวยแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับเนี่ยตาไฟยังใสกิ้งเลยนะครับปี 17 เอ้ยปี 19 นะครับมาดูนะครับคันนี้นะครับล้อเดิมนะครับล้อเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว จัดดอกให้เต็มเปี้ยพร้อมใช้งานนะครับถ้าปี 19 นะครับก็จะมีโปร่งข้างแบบนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใส่แม็กซิ่งเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะไม่ล้นนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างกระจกมองข้างนะครับจะมีครอบโครเมียมให้นะครับตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมือจับเปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ดูด้านท้ายนะครับของตัวรถคันนี้ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้เนี่ยครับ เนี่ยนะครับตัว Z Edition นะครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้ก็จะมีกันชนท้ายให้นะครับครบเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงท้ายนะครับ ดูนะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยกริบเลยนะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยกริบเลยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับเราได้มานะครับเอาเดี๋ยวผมพาไปชมคัน ภายในนะครับของคันนี้นะครับจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ มาชมภายในกันนะครับคันนี้นะครับภายในสวยกริบเลยปี 19 ตัวนี้นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์6 speed นะครับแอร์จะเป็นปรับ manual นะครับ4 speed นะครับแอร์ตัวนี้นะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับเดินด้ายขาวนะสวยลงตัวนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้เลยถามว่าตัวนี้ ความสวยงามสวยไหมก็สวยนะครับทำความสะอาดก็ง่ายเหมือนกันนะครับตอนนี้เขามีน้ำยาให้ด้วยนะครับสำหรับทำความสะอาดเบาะ ผ้านะครับอ้าวนะครับเนี่ยคู่มือยังอยู่ครบเซตนะครับคู่มือยังอยู่ครบนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบเซตนะเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับภายในของเขานะครับระบบความปลอดภัยก็จะมีแอร์แบ็กให้นะครับ3ลูกนะครับคนขับ2ลูกนะครับ นั่งคู่ คนขับอีก1ลูกนะครับทวงเสียงนะครับเครื่องนี้ก็จะเป็น AM/FM นะครับเปิดได้เชื่อมต่อบลูทูธ นะครับมีที่เสียบให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยก็ได้เป็น4ก้านนะครับ1 2 3 4นะครับตัวนี้พวงมาลัย4ก้านนะครับเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าปี 19 ของเขาสตาร์ทติดไหมหรือว่าความพร้อมของรถคันนี้พร้อมไหม โอ้เสียงนิ่มมากนะครับบอกได้เลยเสียงนิ่มมากนะครับถ้าเป็นรีโวนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องก็จะให้เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเอาเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันห้องเครื่องสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาดมห้องเครื่องกันนะครับ พาชมห้องเครื่องกันนะครับดูห้องเครื่องว่าคันนี้สวยไหมนะครับนี่นะครับเพจยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับไม่ได้ยิงใหม่นะครับตัวนี้นะครับก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเราก็จะมีเซตให้ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับเปลี่ยนยางตั้งสูงให้นะครับครบเซตเลยนะครับมาดูฝากระโปรงตัวนี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับระบบเบรก ABS นะครับภายในของเราจะมีถุงลมนิรภัยสำหรับความปลอดภัย ข้างในแล้วนะครับ ด้านนอกนะครับก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับป้องกันเบรกล็อกให้นะครับตัวนี้นะครับปี 19 ขายเพียง 399,000 บาทราคานี้ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับ บริการนะครับของเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการออกไปทำสัญญาให้กับลูกค้านะครับลูกค้าที่ต่างจังหวัดก็เตรียมเอกสารไว้รออย่างเดียวนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับจากราคา 459,000 บาทตอนนี้ปรับราคาเหลือเพียง 399,000 บาทลด 60,000 บาทมาก่อนได้ก่อนสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคันไหนนะครับจะนำมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับส่วนลดแบบเยอะๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ